SKG นะคะที่สี่เพิ่งจะ บอกรีวิวเกี่ยวกับตัวรถไปนะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะมารีวิวงานจริง ๆ ที่เราขี่จริง ๆ เลยนะคะนี่นะคะ หน้างานนะคะขี่จริง ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลอง test ความเร็วนะคะ ว่าตัวนี้ความเร็วสูงสุดจะได้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ระยะทางอะยังไงมันได้ประมาณสัก 40-50 กิโลอยู่แล้วนะคะ ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะคะ ชาร์จ 1 ครั้งเนี่ย 4 ชั่วโมงนะคะ ชาร์จ 1 ครั้งนะคะ 4 ชั่วโมงพอนะคะ 4 ชั่วโมงนะจ๊ะ รุ่นนี้นะคะเป็นแบตตะกั่วทั่วไปนะคะ แบต 60 โวลต์นะคะนี่นะคะ อันนี้เราก็เดี๋ยวเราจะหลบเข้าทางหมู่บ้านและเดี๋ยวจะลอง test ความเร็วกัน โอเค โอ้โห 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 ลองโช้คไปด้วยในตัวนะคะ โช้คคันเราเนี่ยดี เฮ้ย มิกซ์สั่งถามมาครั้งเดียว <laughs> รีบจัด โอ้โห ใส่โค้งอะใส่โค้ง อ่ะ เดี๋ยวพี่เบิ้งเดี๋ยวเราถึงตรงที่ไม่มีต้นอะไรสักอย่างหนึ่งได้เราลอง test ความเร็ว นี่ รุ่นนี้นะคะมีโช้คนะคะรองรับการกระแทกนะคะ ได้ดีเลยนะคะ รุ่นนี้นึบๆเลยนะคะ โช้คดีโช้คดี เมื่อกี้ตกกระลูกยังไม่แบบกระแทกมากเลยอะ เดี๋ยวเราลองกระลูกข้างหน้านี่ก่อนเลย ข้างหน้านี่กระลูกใหญ่ ระวังดีๆ <laughs> กระลูกเบลอเตอร์เลย หนึ่งสองอึ๊บอึ๊บโอ้โหนี่นิ่มเลยเป็นไงล่ะโชคดีโชคดี เกียร์หนึ่งเนี่ยมันจะปรับความเร็วนะคะ ได้ประมาณสัก 20 กว่าๆนะคะ ถึง 20 ปลายๆนะคะ เกียร์2เนี่ย เดี๋ยวสิรู้สึก นี่นะนี่คือเกียร์2วิ่งเร็วอยู่นะ แต่คันหน้าเราที่ค่ายนะตอนนี้ช้า <laughs> ได้แค่นี้ โอเคอ่ะเดี๋ยวลอง test เลย
นี่นะคะเรามาลอง test ความเร็วนะคะ ความเร็วนะคะที่ได้นะคะ รุ่นนี้นะคะ 50 กว่าเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะค่อนข้างที่จะเร็วนะคะ แต่ว่างานคือดีนะคะ ขี่ smooth นะคะ ไม่กระชากกระตกกระตากเลยนะคะขี่นิ่มมาก